ครับวันนี้ก็มาพบกับบิ๊กสระแก้วนะครับวันนี้ก็เอาเทียนมาถวายให้หลวงพ่อเนื่องในวันเข้าพรรษาแล้วก็มียารักษาโรคมีข้าวสารนะครับแล้วก็มีน้ำแล้วก็มีหนังไก่รถถังเพิ่งไปมาเมื่อกี้ นะเอาซื้อซื้อมาถวายให้หลวงพ่อด้วยเผื่อหลวงพ่อไปแจกเด็กๆแล้วก็จะมีพวกเสื้อผ้าของที่ไม่ได้ใช้แล้วที่เขาเอามาฝากเราวันนี้เราก็เอามา ร่วมให้หลวงพ่อเลยครั้งเดียวเผื่อหลวงพ่อจะไปใช้ประโยชน์เนาะงั้นก็เดี๋ยว ถวายเทียนถวายของกันก่อนนะครับหลวงพ่อก็เอาเลยก็ได้ครับ
ถวายเลยเหรอ
ถวายเลยครับหลวงพ่อ
นะ ถวายถวายก่อนแล้วค่อยพูด
ได้ครับได้ครับ
เหรอ เอางั้นเลยเหรอ
ต้องพูดยังไงครับหลวงพ่อให้หลวงพ่อช่วยกล่าวคำถวายให้หน่อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่ะนะโมตัสสะพร้อมกัน
โอเคครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาว่าตามนะ อิมังพันเต
อิมังพันเต
พุทธปูชายะ
พุทธบูชายะ
วัสสะคตัง
วัสสะคตัง
ปะทีปัง
ปะทีปัง
สังคัสสะ
สังคัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
อิมัง
อิมัง
วัสสะคตัง
วัสสะคตัง
ปะทีปัง
ปะทีปัง
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากันจะ
อัมหากันจะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
เปตานัง
เปตานัง
สัพเพสัญจะ
สัพเพสัญ
เทวตานัง
เทวตานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ต่อไปสังฆทานนะอิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยัง
สังฆทานนี้
สังฆทาน
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ชื่อนามสกุลของใครของมัน
นายธวัชประเสริฐเกิดที่สองเมษายนสองที่
ขอน้อมถวาย
น้อมถวาย
ซึ่งเตรียมประจำพรรษา
เทียนประจำพรรษา
เพราะทั้งบริวารเหล่านี้
พร้อมบริวารเหล่า
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
แด่คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
แด่องค์พระพุทธพระ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ซึ่งเทียนประจำพรรษาเล่มนี้
ซึ่งเทียนประจำพรรษาเล่ม
เพื่อประโยชน์และความสุข
เพื่อประโยชน์และความสุข
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ชื่อนามสกุล
นายธวัช ตังประเสริฐชื่อเดิม
แก่มารดาบิดา
แก่มารดา
ญาติสายโลหิต
ญาติสายโลหิต
มิตรสหาย
มิตรสหาย
ที่อยู่ก็ดี
ที่อยู่
ล่วงลับไปแล้วก็ดี
ล่วงไปแล้วก็ดี
และขอเชิญเทพยดาทั้งหลายทั้งปวง
และขอ ทั้งปวง
มารับข่าวการบุญการกุศล
มารับ
ในการละครั้งนี้ด้วยเทิน
ในการครั้งนี้ด้วยเทิน
สาธุ ทีนี้ถวายเทียนก่อนมา
ครับ
จับต่อกันสิ
เอามาจับเลย
จับ
โอเค อันนี้จับติดกันเลยหลวงพ่อ
อันนี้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 ยกอีก
อ่ะ
อ่าวาง
โอเค
จับจนเลยได้ไหม
อ่ะอ่ะจับติดจับติดจับติดโอเคสาธุ
หลวงพ่อนั่งพื้นไม่ได้ โอ้ อันนี้ทีนี้อีก
ครับ
อันนี้อันนี้
อันนี้เป็นหนังไก่โอ้ยโทษหลวงพ่อโอเค
เอานะ เอาข้าวสาร อ่ะ
อืม
น้ำดื่ม
โจ
ยกอันนึงอันนั้นเอาปล่อย
โอเคโจไปหยิบอันนี้มาลูกเดี๋ยวไปหยิบไปแล้ว อ่ะโอเคหลวงพ่อ
เอาวาง
อ่าอันนี้ยารักษาโรค
เอาปล่อย เอาวางล่างเลยวางล่างอ่ะเอาเอาปล่อย
โอเค ครบเรียบร้อย
อันทีนี้
เดี๋ยวหลวงพ่อให้พร
หลวงหลวงพ่อตรวจน้ำให้นะ
ครับ
เดี๋ยวพ่อตรวจน้ำให้เองนะ อ่าเดี๋ยวกลับมา
อ่ะครับก็ช่วงนี้ หลวงพ่อจะกรวดน้ำให้พรนะครับใครอยากได้อะไรอยากจะปลดตรงไหนก็ อันนี้เองเลยขอเองเลยนะครับ
ขอให้ตัวเองแล้วขอให้คนอื่นให้ตัวเองก่อนให้คนอื่นนะ ตามนี้นะจะได้โชคดีเงินดีงานดีนะ หลวงพ่อตรวจน้ำให้เอง ขอให้เองนะขอให้ตัวเองนะขอเงินของงานเงินของงานออเดอร์ของลูกค้าเฮงๆรวยๆนะโชคดีโชคดี ตั้งใจนะ
ครับ
<coughs> ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุกปติอิติตังปฏิตังตุหังคิปเมตมิสตุทเพปุเรนตุตังกปาจันโทปนาลโสยถามณิโช ติลโสยถาทปีติโยวิวัต ชันตุตาปโลโควินาตตุมาเตภวัต วันตลายยุทุขีทิคายุโกภวะอภิวาธนสีดิสเนจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏฏติอายุมโนสุขัง พะลัง อิมินามุญากเมนะอุปัชฌายาคุนุตลาจาริยุปกลาจามาตาปิตาจยาทังกา ปิยามะมังสุริโยจันทิมา ราชาคุณวันตานาลาปิจาพมะมลาจะอินทาจตุโลกปาลา จะเทวตายโมมิตามนุสาจะ จะมัชตาวิริกาปิจาสเพสตาสุขีโหนตุบุญญานิปากตานิเมทุขังจติ วิทังติตุกิปังพระเปทโวมะตังอิมินามุญากเมนะอิมินาอุทิเสนะจะ ขิปะหังสุลเพเจวตานุปทานเชทนัง เยสันตาเนหินาธรรมายาวานิพานโตมะมังนตันตุสัพพทา เยวะยัตถาชาโตภะเวภะเว อุชุติตังสติปัญญาสันเลโคปิยามีนามาลาลพันตุโนกตังกตุนจาวิริเยสุเมพุทธานิปาวโรนาโทธโมนาโทมรุตโม นาโทปเจพุโทจะสังโฆนาโทตโลหมังเตโสตมานุภาเว นามาโลกาสังลาพันตุมา อายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยัตวัตโกภลวัตโก วันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทา ทุกขโลคพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวาอเนการตรายาปีวินาตันตุจเตชะสาเจสิทธิสนัง ลาภังโสทิภะขยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจะโพคังวุฒิจยาสวาสตาวสาจะอายุ จะชีวติทิภวันตุเตภวันตุตาภมคลัง ลาขันตตาปเตวตาสัพพพุทธานุภาเว นาตตาสุสัมมงคลังลาขันตตาปเตวตาสัพพธรรมานุภาเว นาตตาสุสัมมังคลัง ลาขันตตาปเตวตาสัพพสังฆานุภาเวนาตตาโสทิ ภวันตุเตนะเมตตาโมกรุณายะเอ็นดูพุทธบังเกิด ยะหังจักรวาลนโมพุทธายะอิติปิโส ปะคะปะอาอาอีดิธิบังเกิดสาธุสาธุสาธุ ขออัญเชิญคุณบิดามารดาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่บาดาลทองสองพระโลง ตั้งบทเก่าสามรอบกับปี ได้สิ่งจักรวาลนี้ วันนี้ซึ่งเป็นวันเข้าพรรษาวันที่เข้าพรรษาทุกๆปีเทศกาลวันนี้บิ๊กสาแก้ว ได้มาถวายพรรษาสังฆทาน พร้อมทั้งยารักษาโรคเสื้อผ้าได้มามอบมาถวายในวันนี้ ถ้าหากสิบหกชั้นฟ้าชั้นดินสิบสี่บาดาลท้องพระโรง ได้รับรู้ข่าวการกุศลครั้งนี้แล้วจงเปิดทางแสงสว่างให้บิ๊กสาแก้วพร้อมทั้งบริวาร เงินดีงานดีค้าขายดีนะขอให้ได้สองร้อยห้าสิบคัน หรือสามร้อยคันนะสองร้อยห้าสิบคันสามร้อยคันขอให้โชคดีโชคดีตลอดปีด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้หลวงพ่อพูดพูดพูดไม่เป็นนะ